ในคลิปนี้นะครับแอดก็จะพามาอัปเดตนักเตะในไทยลีกนะครับว่าทีมไหนบ้างนะครับที่ย้ายตัวเข้ามานะครับล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นราชบุรีหรือว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็มีเสริมเข้ามาแล้ว ในส่วนของสุภโชคสารชาตินะครับก็ได้ลงเล่น ห้าสิบห้า นาทีนะครับให้กับซัปโปโรโดย ห้า เกมหลังสุดนะครับซัปโปโรก็ไม่แพ้ใครเลย ส่วนทางด้านนิโคลัสมิเกลสันนะครับล่าสุดนะครับก็มีทีมใหม่แล้วนะครับอยู่ในเยอรมันลีกรอง ส่วน pre-season ของการท่าเรือนะครับในนัดแรกก็ประเดิมสวยอัดทีมจากอินโดนีเซียไปถึง สอง ประตูต่อศูนย์นะครับสวัสดีผู้ติดตามทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับวันนี้แอดจะมา spoil ข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลย ย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมิเกลสันล่าสุดนะครับก็เปิดตัวซบกับ เอส วี แอล Wolfsburg ทีมในลีกรองของเยอรมัน โดยแบ็คขวาทีมชาติไทยนะครับในวัย ยี่สิบห้า ปีจะหลดปากกาเซ็นสัญญาร่วมทีมกับ เอส วี แอล Wolfsburg ในบุนเดสลีกาสองของเยอรมันอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนิโคลัสมิเกลสันนะครับแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ที่เพิ่งหมดสัญญากับ โอ บี โอเดนเซ่ทีมในลีกเดนมาร์กได้ต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดนะครับนิโคลัสมิเกลสันนะครับเปิดตัวซบกับ เอส วี แอล Wolfsburg ทีมในบุนเดสลีกาสองของเยอรมัน หรือว่าลีกรองของเยอรมันนะครับเตรียมลุยศึกในฤดูกาลหน้าปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงสำหรับ เอส วี แอล Wolfsburg นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาก็จบอันดับที่ สาม ของตาราง พร้อมได้สิทธิ์ไปเล่นเพย์ออฟนะครับเลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกานะครับก่อนที่จะไปแพ้ให้กับทีมอย่างไฮเดนไฮม์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับนิโคลัสมิเกลสันนะครับก็ได้ข้อเสนอจากทีมในเจลีกนะครับแต่ว่าเจ้าตัวไม่ไปนะครับอยากจะเล่นในยุโรปต่อทีมในเจลีกทีมนั้นก็คือเซเลโซโอซาก้านะครับเรามาติดตามผลงานของสุภโชคสารชาติกันบ้างนะครับสำหรับคอนซาโดเรซัปโปโรซึ่งล่าสุดนะครับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรโนฟายามากุชิก่อนแข่งนะครับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับก็อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางมี ยี่สิบแปด คะแนน ส่วนเรโนฟายามากุชินะครับก็อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางมี สิบแปด คะแนน โดยในเกมนี้นะครับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับก็เปิดบ้านเชือดเรโนฟายามากุชิได้ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับโดยในเกมนี้นะครับคอนซาโดเรซัปโปโรได้ประตูชัยจากอามาดูบากาโยโกในนาทีที่ สี่สิบห้า ทำให้คอนซาโดเรซัปโปโรนะครับเก็บชัย สาม เกมติดต่อกัน แล้วก็ยังไม่แพ้ใครในลีก ห้า เกมหลังสุดนะครับชนะ สาม เสมอ สอง ส่วนภาพรวมนะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ไปถึง เก้า นะครับมี สามสิบเอ็ด คะแนนรั้งอันดับอยู่ที่ เก้า ของตารางต่อไปนะครับสำหรับคอนซาโดเรซัปโปโรก็ขยับขึ้นมา หนึ่ง อันดับนะครับจากก่อนแข่งนะครับอยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง ทางด้านเช็คสุภโชคสารชาตินะครับมีชื่อเป็นตัวสำรองก่อนจะถูกส่งลงในสนามในนาทีที่ ห้าสิบห้า แทนทางโคสุเกะฮาระสำหรับบทบาทหน้าที่ของสุภโชคนะครับเป็นตัวสำรองลงมาในนาทีที่ ห้าสิบห้า นะครับเจ้าตัวก็ได้รับบทบาทเล่นลูกเตะมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวา ส่วนจังหวะโต้กลับนะครับหนึ่งหรือสองครั้งนะครับที่หลุดมาได้แต่ว่าเพื่อนอ่ะก็ไม่ยอมที่จะจ่าย ส่วนการสร้างสรรค์โอกาสของสุภโชคนะครับก็มีโอกาสตัดบอลเข้าหน้ากรอบเขตโทษประตูของคู่ต่อสู้เหมือนกันแต่ซัปโปโรก็เปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูไม่ได้ ส่วนอีกหนึ่งจังหวะนะครับสุภโชคสารชาตินะครับก็ ได้ยืนอยู่หน้าประตูโล่งๆแต่ทางเพื่อนก็ไม่ได้ส่งให้นะครับส่วนใหญ่นะครับบางจังหวะเนี่ยควรจะส่งแต่ว่าทางเพื่อนร่วมทีมของคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับก็ไม่ยอมส่งให้นะครับสำหรับเกมนี้เห็นหลายจังหวะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการหลุดหรือว่ามีโอกาสยิงแล้วไม่ยอมส่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่จะยิงเองอัปเดตนักเตะรายใหม่ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่จะเข้ามาร่วมทัพในฤดูกาลหน้าคนแรกเลยนะครับก็คือศิวกรพลสวรรค์นะครับแนวรุกดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะครับโดยเจ้าซิกนะครับในวัย สิบเจ็ด ปีนะครับก็เปิดใจหลังได้ร่วมทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดประมาณนี้นะครับรู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจที่ได้มาร่วมทีมใหญ่อย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งนี่เป็นการเล่นลีกอาชีพครั้งแรกของผมก็หวังว่าจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากรุ่นพี่ในทีมให้มากที่สุดเพื่อนำมาพัฒนาตัวเองแล้วก็ต่อยอดต่อไปและหากมีโอกาสได้สัมผัสเกมก็จะทำให้ดีที่สุดสุดท้ายอยากจะขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ผมมาถึงวันนี้เจ้าตัวก็พูดเจ้าตัวนะครับก็พูดประมาณนี้นะครับนะครับสำหรับนักเตะรายแรกส่วนรายที่สองนะครับก็เป็นแนวรับจากประเทศกัมพูชานะครับก็คือทางทาคากิโอซะกองหลังของพนมเปญทาว เอฟ ซี นะครับโดยแนวรับวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับก็ได้เปิดใจถึงการมาร่วมทีมกับสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดประมาณนี้นะครับผมรู้สึกแล้วก็มีความสุขมากที่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็มีความท้าทายครั้งใหม่ในการเริ่มต้นที่นี่ผมทราบดีเกี่ยวกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยและผมรู้ว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดเป็นทีมหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยแน่นอนว่าเราจะต้องต่อสู้เพื่อพาทีมประสบความสำเร็จผมอยากจะบอกแฟนบอลทุกคนว่าผมมีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรและก็ครอบครัว บี จี ปทุมยูไนเต็ดผมจะทำให้เต็มที่เพื่อเล่นต่อหน้าแฟนบอลและอยากให้ทุกคนสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับสำหรับทางกองหลังของกัมพูชานะครับก็พูดประมาณนี้สำหรับทาคากิโอซะนะครับก็เป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นที่โอนสัญชาติเล่นให้กับทีมชาติกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับหลังก่อนหน้านี้นะครับก็ย้ายมาเล่นในลีกกัมพูชากับทางอังกอร์ไทเกอร์ในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ย้ายมาเล่นให้กับพนมเปญทาว เอฟ ซี ในปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะดึงตัวมาเล่นในฤดูกาลหน้านะครับส่วนในรายที่สามนะครับโลเปสปิซานโนนะครับกองกลางตัวรุกชาวอาร์เจนตินาโดยโจเอลโลเปสปิซานโนนะครับก็เปิดใจถึงการมาร่วมทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดประมาณนี้นะครับตั้งแต่ที่สโมสรติดต่อมาผมได้ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งทำให้ผมมีแรงจูงใจมากที่จะมาเล่นที่นี่ผมรู้ว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมในไทยลีกผมรู้ว่าลีกนี้มีการแข่งขันกันสูงมากแน่นอนว่าเป้าหมายของผมคือการทำฤดูกาลที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ยอดเยี่ยมกับทีมและก็สามารถอยู่กับสโมสรแห่งนี้ให้ได้นานที่สุดผมอยากจะบอกแฟนบอลทุกคนว่าขอให้มีความเชื่อในทีมแล้วก็เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับโจเอลโลเปสปิซาโนนะครับตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งก่อนจะย้ายมา บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็เล่นให้กับสโมสรซานโคเซ่ทีมในลีกโบลิเวียโดยเจ้าตัวนะครับก็ ลงให้กับต้นสังกัดเก่าไป สิบเก้า นัด ยิงไป หก ประตูกับ สอง แอสซิสต์นะครับก่อนที่จะย้ายมา บี จี ปทุมยูไนเต็ดส่วนคนสุดท้ายนะครับก็คือแนวรับดาวรุ่งทีมชาติไทยนาธานเจมส์กองหลังวัย ยี่สิบ ปีนะครับโดยนาธานเจมส์นะครับก็ได้เผยว่านะครับผมรู้สึกดีใจที่ได้ย้ายมาเป็นสมาชิกของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนี่คือสโมสรใหญ่ในประเทศไทยผมตัดสินใจไม่ยากเลยในการย้ายมาที่นี่การย้ายมาร่วมทีมในครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของผมเป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศในการเล่นฟุตบอลของผมตอนนี้อยากร่วมฝึกซ้อมกับทีมแล้วก็อยากลงสนามการแข่งขันเพื่อสโมสรแห่งนี้ผมฝากถึงแฟนบอล บี จี ปทุมยูไนเต็ดผมจะพิสูจน์ตัวเองให้ดีที่สุดตอนนี้ผมอยากสวมเสื้อ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแล้วก็ลงสนามเพื่อออกไปต่อสู้กับนาธานเจมส์นะครับก็พูดประมาณนี้สำหรับนาธานเจมส์นะครับเคยผ่านประสบการณ์ในทีมชุดเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้สโมสรชื่อดังจากประเทศอังกฤษก่อนย้ายมาร่วมทีมเบอร์ลี่ ยู สิบแปด แล้วก็บาลี่ใน ยู สิบแปด ตามลำดับนอกจากนั้นนะครับยังเคยติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีมาด้วยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับเจ้าตัวย้ายมาเป็นสมาชิกของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาต่อที่สโมสรราชบุรี เอฟ ซี นะครับล่าสุดก็เปิดตัว ห้า นักเตะเตรียมลุยศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรายแรกนะครับที่ราชบุรี เอฟ ซี นะครับก็ประกาศคว้าตัวเข้ามานะครับก็คือโรมันฮาบานนะครับกองกลางจาก เอส ซี คากาซิมทีมจากลีกรองอิสราเอลโดยแข้งชาวฝรั่งเศสวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับเล่นได้ทางซ้ายแล้วก็ขวาเคยติดทีมชาติเยาวชนนะครับทีมชาติฝรั่งเศสใน ยู ยี่สิบ ปีพร้อมกับมีประสบการณ์ค้าแข้งในลีกยุโรปหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเบลเยียมสเปนลิทัวเนียก่อนที่จะเล่นในอิสราเอลกับ เอส ซี คากาซิมนะครับสำหรับโรเมงฮาบานนะครับเป็นนักเตะโควต้าต่างชาติในรายที่ สาม ที่ย้ายมาสู่ราชบุรี เอฟ ซี ในการลุยศึกในฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ส่วนในรายที่ สอง ของราชบุรี เอฟ ซี นะครับที่ดึงมาล่าสุดนะครับก็คือกองหน้าชาวฝรั่งเศสส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรโดยออสมันตาตูนนะครับกองหน้าวัย สามสิบ ปีผ่านการเล่นฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝรั่งเศสแล้วก็เบลเยียมก่อนหน้านี้นะครับค้าแข้งอยู่กับสโมสรบุงอองเบรเปโดนัสนะครับในลีก สาม ของฝรั่งเศสสำหรับการเข้ามาของออสมันดาตูในฤดูกาลนี้นะครับเพื่อช่วยล่าตะข่ายให้กับราชบุรี เอฟ ซี ที่จะเตรียมเล่นฟุตบอลในไทยลีกและก็ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรของเอเชียนะครับอย่าง เอ ซี แอล สอง ในฤดูกาลหน้าส่วนในรายที่สามนะครับก็คือเจเรมี่คอรินัสนะครับโดยเจ้าตัวนะครับตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีส่วนตำแหน่งที่เล่นนะครับก็คือสามารถเล่นตำแหน่งกองหลังตัวกลางแล้วก็สามารถที่จะขยับมาเล่นกองกลางตัวรับได้โดยเจ้าตัวนะครับจะเข้ามาช่วยทางราชบุรี เอฟ ซี เตรียมลุยศึกไทยลีกนะครับในฤดูกาลหน้าสำหรับสโมสรล่าสุดนะครับของเจ้าตัวนะครับก็คือทางเอโนซิสนีออนปาราริมนีนะครับทีมในดิวิชั่นหนึ่งของลีกไซปรัสโดยผลงานล่าสุดของเจเรมี่คอรินัสนะครับก็ถือว่าเป็นขุมกำลังคนสำคัญลงช่วยสนามกับทีมไปถึง สามสิบเอ็ด นัดนะครับก่อนย้ายมาลุยไทยลีกส่วนในรายที่สี่นะครับก็คือซินแคร์เฟเรล่าเปเรล่านะครับแบ็กซ้ายจากโบตาโฟโก พาไรบาทีมในซีรีส์ซีของประเทศบราซิล โดยแข้งชาวบราซิลนะครับในวัย สามสิบสอง ปีเคยผ่านการเล่นในระดับสูงในลีกบ้านเกิด ไม่ว่าจะเป็นแอตเลติโกพาราเนเซ่โคเรนเทียนรวมไปถึงในลีกยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นดินาโมเคฟ พี เอ โอ เค ซาโลนิกานะครับแล้วก็สโมสรล่าสุดก็คือโบตาโฟโกพาไรบานะครับส่วนในรายที่ห้านะครับก็คืออิกซานฟานดี้นะครับศูนย์หน้าชาวสิงคโปร์ในวัย ยี่สิบหก ปีสำหรับอิกซานฟานดี้นะครับก็จะเข้ามาในฐานะโควต้าอาเซียนคนใหม่ของราชบุรี และพร้อมจะช่วยล่าตะข่ายพาทีมลุยฟุตบอลไทยลีกหนึ่งแล้วก็ฟุตบอลเอเชีย ส่วนในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับของอิกซานฟานดี้ก็คือว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดในการลงเล่นทั้งในศึกไทยลีกหนึ่งแล้วก็สิงคโปร์ครับรวมไปถึงช้อปปี้คัพช้าง เอฟ เอ คัพด้วยก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมกับทางราชบุรี เอฟ ซี เรามาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยผลฟุตบอลพีล่าพรีเซเดนต์สองพันยี่สิบห้า ปีซีซั่นในนัดแรกกลุ่ม B ระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับพบกับเปอร์ซิสบันดุงแชมป์ลีกาหนึ่งของอินโดนีเซียนะครับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับก็บุกชนะบันซิปบันดุงนะครับทีมในแชมป์ลีกาหนึ่งของอินโดนีเซียไปได้สองประตูต่อศูนย์การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานเดอร์กามากุนซือคนใหม่ชาวบราซิลนะครับก็บุกต้อนเปอร์ซิสบันดุงทีมแชมป์ลีกาหนึ่งของอินโดนีเซียไปได้สองประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลพีล่าพรีเซเดนต์สองพันยี่สิบห้า pre-season ในนัดแรกกลุ่ม B ในวันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับในเกมนี้นะครับทีมเยือนสิงห์เจ้าท่าได้ประตูสองประตูเลยนะครับจากบดินทร์ผาลาในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสี่ แล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมีในนาทีที่ หกสิบห้านะครับทำให้การท่าเรือนะครับก็เก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จส่วนสิบเอ็ดตัวจริงของการท่าเรือ เอฟ ซี ในเกมนี้นะครับก็มีสมพรยศสุพนันบุรีรัตน์โรบินซูลกาอิรฟานฟันดี้เควินดีโรมรัมชนะบูลเกษารัตน์พีรดลฉ่ำรัศมีโนบุรุชิมุระกรเปรมพักบายันเปเรียนแล้วก็บดินทร์ผาลานะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับก็จะพบกับเดวายูไนเต็ดทีมรองทีมรองแชมป์ลาลิก้าหนึ่งของอินโดนีเซียในวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะครับถ้าในคลิปนี้แอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยทุกคนไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ